สวัสดีครับ ผมสกายนะครับ รับบทเป็นมาวินครับ จากเรื่อง Love Sick 2024 ครับ
เออ ทำไมถึงตัดสินใจมาเล่นเรื่องนี้อะ เราให้ฟังแต่แบบ day one เลย
ก็ ตอนแรกผมยังไม่คิดเลยว่าจะได้มาไม่ได้มาอยู่จุดเนี้ย เพราะว่า วันแรกคือพ่อผมถามบอกว่า แบบมีพี่คนนึงมาชวน แล้วพ่อผมถามบอกว่าลองไปดูไหม ตอนแรกผมอยู่บ้านเพื่อนผมว่าไม่ไปแล้วไม่ไปผมแบบขี้เกียจผมจะนอนบ้านเพื่อน พ่อผมบอกว่าลองไปดูแป๊บเดียวมันไม่ถึงชั่วโมงอะไรประมาณนี้
อ่า
ผมก็เลยแบบว่าไปไปก็ได้เพราะผมขี้เกียจฟังพ่อบ่นเลยพี่ เพราะว่าไปก็ได้ครับ แล้วก็ลองไปดูแล้วพี่เขาก็แบบชวนบอกว่ามีซีรีส์เรื่องนี้นะลองมา cast ไหมอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ อ่ะให้เล่าบรรยากาศวันที่เราไป cast เราได้เจอเพื่อนกลุ่มนี้ไหมหรือยังเป็นแบบ
อ๋อยังไม่เจอครับมันผมไป
ยังไม่เจอใคร
อาจจะมีแบบสองคนอะไรประมาณนี้แบบไปด้วยกันแล้วก็แบบ มันมีแค่สองคนนะครับแบบอีกคนนึงแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครอ่ะ ผมมันมีผมแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
อืม
ครับ ก็ ตื่นเต้นอ่ะพี่มันแบบทำตัวไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบผมได้มา แบบเหมือนเป็นนักแสดงมา cast ครั้งแรกอะไรอย่างนี้ผมก็เลยรู้สึกแบบ ไม่ค่อยเป็นตัวเองแล้วก็แบบรู้สึกงงๆว่ามาทำอะไรที่นี่ครับ
อ่า แล้วแต่เป็นการ cast งานแบบครั้งแรกในชีวิตของเราเลยไหมเรื่องนี้
ก็ใช่ครับเพราะเอ้ยผม
เคยไป cast แบบโฆษณาหรืออะไรแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ผมอันนี้ครั้งแรกเลย
อ่ะแล้วพอแบบ ทุกอย่างมันโอเคละเราแบบเหมือนถูก set up ขึ้นมาแล้วว่าเป็น Love Sick 2020พอเจอแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆพี่ๆในเรื่องนี้
ตอนแรกผมอะไม่ได้สนิทอะพี่เพราะว่าผมแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบมันไม่เคยได้เจอกันมาก่อนเอ้ยแต่มีแบบพี่คนหนึ่งที่ผมแบบรู้จักมาก่อนแบบอยู่โรงเรียนเดียวกันมาก่อนแต่ก็มีพี่ๆที่อยู่โรงเรียนเดียวกับผมแต่
อ่า
แบบไม่รู้จักเลยก็แบบพอปรับความเข้าใจกันแบบทุกคนใน Love Sick ก็รู้สึก แบบคุยกันได้มากขึ้นแบบว่าเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้สนิทกันมากขึ้น
แล้วกิจกรรมแบบยามว่างหลังจากถ่ายเสร็จอะไรเงี้ยเรามีกิจกรรมที่ทำอะไรร่วมกันไหมแบบเล่นเกมหรืออะไรแบบเนี้ยด้วยกันกับพวกพี่ๆแก๊งเนี่ย
ไม่น่าใช่วันถ่ายอะพี่เพราะว่าวันถ่ายมันแบบตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านนอนกันแล้วเพราะว่าวันนั้นแบบเขาเหนื่อยกันมากแบบทุกคนเลยแต่ถ้าแบบเป็นวันอื่นแบบ
อ่า
วันที่แบบปิดเทอมแล้วก็แบบไม่มีถ่ายแบบอย่าง ต้นปีที่แล้วอะพี่แบบมันปิดเทอมก็แบบเออปิดคริสต์มาสอะผมก็แบบนัดเล่นเกมกันมาเที่ยวกันดูหนังด้วยกันอะไรประมาณนี้
อ่า ก็คือมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันหลังจากที่ทำงานเนาะ
ใช่ เพราะว่าแบบเราไม่ได้สนิทกันแค่ในตอนในทำงานเพราะเราสนิทกันแบบเพื่อนจริงๆอะ
เพราะมันก็แบบรุ่นเดียวกันหมดเออ่ในเรื่อง
ใช
อ่ะแล้วตอนที่อย่างตอนเนี้ยคือกระแสมันดีมากเราแบบอยากกลับไปขอบคุณพ่อไหมที่บังคับให้เราไป cast ในวันนั้นอะไรเงี้ย
ครับก็อาจจะก็รู้สึก ขอบคุณแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่แบบ บางอย่างบังคับยังไงให้ผมไปอ่ะเพราะผมเป็นคนแบบดื้อมาก
อ่า
ทำอะไรผมก็ไม่ยอมทำก็อยากจะขอบคุณพ่อที่แบบ บังคับผมไปในวันนั้นแล้วก็แบบที่ได้มาเป็นถึงจุดนี้ครับ
แล้วตอนนี้มันมีเราแบบมีการปรับตัวอะไรไหมในการที่สมมติว่าอ่ะเราเดินสยามหรืออะไรเงี้ยมันมีคนแบบมาทักเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เออเราต้องแบบปรับตัวอะไรไหม
ผมมาถึงปรับตัวมาเป็นนักแสดงอะไรประมาณ
ใช่
ก็ยากอะพี่เพราะว่าแบบยากมากๆเพราะว่าผมเป็นคนแบบ เป็นเด็กแบบไม่เอาอะไรเลยอะแต่ก่อนผมไม่เอาอะไรเลยแบบ
ไม่เอาอะไรเลยคือยังไงขี้อายหรือว่ายังไง
ไม่ประมาณแบบทั้งชีวิตผมอะผมเรียนก็ไม่เรียนทำอะไร
เอา หนูลูก
แบบวันๆเล่นแต่กับเพื่อนไปเที่ยวอย่างเดียวแต่พอแบบ
อ่า
มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ก็อย่าง ก็แบบผมต้องรับผิดชอบขึ้นมาแบบมีวินัยแบบตื่นมาแบบออกไปออกกองอะไรแบบประมาณ6 โมงก็แบบต้องตื่นเช้าแล้วก็แบบ ต้องตั้งใจเรียนมากขึ้นด้วยแหละเพราะว่ามันเป็น โปรไฟล์ที่ดีอะสมมติถ้าตั้งใจเรียนแล้วก็แบบ ผมก็แบบพยายามปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆอะไรประมาณนี้มันก็ยากนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเรารู้สึกแบบว่า เคยมีแบบวันไหนที่ตื่นขึ้นมาแล้วแบบเหนื่อยจังเลยฉัน14เองนะเว้ยทำไมฉันต้องแบบทำงานหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีอารมณ์นั้นบ้างไหม
โอ้ เยอะมากเลยพี่
ทุกวัน
ไอ้วันออกกองอะพี่โหแบบมันแบบเหนื่อยอะพี่มันแบบทั้งวันจริงๆอะผมก็เลยแบบผมก็เคยคิดอยู่แหละบอกว่า
เออ
ทำไมถึงต้องมาทำอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายเพราะผมเป็นคนเลือกเองด้วยอะพี่ ผมเป็นคนเลือกเองด้วยมันก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไร ผมเป็นคนตัดสินใจเองอะผมตัดสินใจจะทำแล้วผมก็เลยต้องทำอะ
ที่จะมาทำตรงนี้ เออดีนะดีนะ
แล้วก็แล้วพอแบบกระแสออกมาปุ๊บผมก็รู้สึกแบบว่าที่ผมพยายามทำไปเต็มที่อะผมรู้สึกแบบดีมากแบบ happy มาก
แล้วเวลาแบบไปเดินสยามอย่างเงี้ยเคยเจอแบบแฟนคลับแบบแปลกๆไหมที่เข้ามาหาเราแบบแปลกๆอย่างเงี้ยมีไหม
ฮะ
แปลกสุดแล้วไม่ใช่ แปลกแปลกไหมพี่โอ้ไม่ใช่
โอ้ ก็ไม่ค่อยมีอะพี่อย่างมากก็แบบแค่ทักเฉยๆบอกว่าสกายขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมอะไรประมาณนี้ ครับ
แล้วเรายังไงเรา
แล้วก็ได้ครับ
เวลาเจอ แล้วมีว่าอุ้ยน้องสกายน่ารักจังเลย
เออมีครับ
เออดีใจไหมดีใจไหม
ก็ดีใจแหละพี่เพราะว่าแบบมีผมก็แบบอายุเท่านี้แต่มีแบบแฟนคลับมาติดตามอะไรผมก็รู้สึกดีใจอะพี่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะตอนนี้
14ครับ
14
เด็กชาย
เด็กชายยังเด็กชายอยู่เออแล้วเราแบบมีแบบวางอีกต่อไปไหมว่าเราอยากจะทำอะไรต่อจากนี้อะไรเงี้ย14อ่ะมันยังมีแบบ
เด็กชาย
ให้ได้ทำอีกเยอะมาก
ก็คงอาจจะเป็นแบบเป็นนักแสดงต่อไปแล้วก็อาจจะแบบไปถ่ายแบบเดินแบบอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆครับ
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
เออก็ได้ครับ
ไม่แล้วปกติคือชอบร้องไหม
ก็ร้องได้เต้นได้อะไรได้หมดเลยครับ
เออ
ฝากผู้จัดละครเลย
เออ ฝากเลยแบบใครสนใจแบบติดต่อผมได้นะผมชื่อสกาย
ครับ
IG นู่นนี่อะไรบอกไปเลยเออขายเลยขายตัวเองเลย
ขายตัวเองเลย
ครับก็ติดต่อผมได้นะครับ
IG อะไรเดี๋ยวพี่ขึ้นให้
IG พี่ขึ้นให้ก็ได้ครับ
IG อะไร
เขียนหน่อยเขียนหน่อยเอ่ยหน่อย
บอกมาสิพี่จะได้
IG AROONRATANAKUL ครับ
ยาวมาก
นามสกุลนามสกุล
อ๋อโอเคมีอะไรไหมอยากแบบขายอะไรตัวเองอีกไหม
ครับก็อาจจะ
ผมอายุ14นะแต่ผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้
ครับผมก็แสดงได้ร้องเพลงได้นิดหน่อยเต้นก็ได้ครับ
เอ้ยดู
ว่าเสน่ห์อยู่ไหนเสน่ห์เราอยู่ไหนเสน่ห์เราแบบคนเห็นปุ๊บต้องรู้เลยว่าเนี่ย
เออเสน่ห์ตัวเองอ่ะ
อาจจะเป็นนิสัยด้วยแหละพี่เพราะว่าผมเป็นคนติดเล่นเล่นแบบเล่นได้แบบ
เออ
แบบรุ่นพี่แบบพวกตอนแรกผมก็ไม่ค่อยสนิทแต่แบบวันเดียวผมก็สนิทแล้วอะพี่
อ่าก็คือเข้ากับคนง่าย
ผมก็รู้สึกแบบ เข้ากับคนง่ายอะไรประมาณนี้
อ่ะแล้วอย่างแบบเพื่อนๆในโรงเรียนอ่ะย้อนกลับมาทำแบบเวลาเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยมีเพื่อนๆแซวบ้างไหม
โอ้
แบบเพื่อนในกลุ่มเราอะไรเงี้ยแบบอุ๊ยดาราอะไรอย่างเงี้ย
เยอะพี่เต็มเลยแซวกับทุกคนอะมันก็กวนๆกันอะพี่ด้วยความแบบเราสนิทกันตั้งแต่เด็กอะไรประมาณนี้แล้วแบบ
เออแล้วเราทำยังไง
คือแบบเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วแบบพอผมมาแบบทำอะไรเขาก็แบบแซวแซวแซว เหมือนแบบพอเพื่อนไปทำอะไรสิ่งใหม่ๆผมก็แซวเพื่อนแหละมันเป็นแบบ อบอุ่นกันนะพี่แบบเหมือนอยู่กับครอบครัว
แล้ว
ก็เลย
ในกลุ่มเพื่อนเรามีใครอยู่วงการบันเทิงบ้าง
ยังไม่มีครับ ก็น่าจะผม มัน เพิ่งม.3 อะพี่มันยังเด็กกันอยู่
ขอโทษ
ไอ้ว่าหนูยังเรียนลูกเสืออยู่เลย
อ้าวแล้ว มีน้องๆอะไรอย่างเงี้ยในโรงเรียนมาขอถ่ายรูปบ้างไหม
ไม่มีอะครับ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
น้องไม่ดูเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่แต่แบบในโรงเรียนแบบผมเป็นคนรู้จักคนเยอะด้วยอะพี่ในโรงเรียนแบบผมรู้จักกับทุกคนทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมันก็มีคนแบบมาคุยกับผม อะไรอย่างนี้เยอะประมาณนี้
ไม่มีน้องมหนึ่งวิ่งมาถ่ายแบบกับพี่มสามอะไรอย่างงี้บ้างเหรอ
ไม่มีครับโรงเรียนผมไม่มีถ่ายรูปอะไรพวกนี้ครับ
อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะแสดงว่าโรงเรียนดาราเยอะเหรอโรงเรียนอะไรอ่ะลูก
กรุงเทพคริสเตียนครับ
อ่าดาราเยอะอยู่แล้ว
ดาราเยอะอยู่แล้ว
เนี่ยพี่เขาก็จบคริสเตียน
เดี๋ยว ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
อ่าอ๋อเขาชายล้วนไงเขาเลยไม่มีแบบ น้องมหนึ่งอะไรอย่างงี้บ่อยๆอ่ะเดี๋ยวให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยฝากตัวเราด้วย
ครับก็ฝากซีรีส์ Love Sick 2024 ด้วยนะครับ on ที่ช่อง 9 กด 30 เวลา 5 ทุ่มทุกวันอาทิตย์ครับ แล้วก็ดูได้แบบ uncut ได้ที่ iQIYI ครับ หรือ iq.com ครับ แล้วก็อยากดูย้อนหลังก็ดูได้ที่ YouTube TF51 ครับ
อ่ะให้ติดตามเราติดตามเรา
ครับแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
ไม่โซเชี
ที่ไหนอะไรยังไง
character
ยลมีเดียเราอะไรเงี้ยเออ
ทวิตเตอร์ไอจี
ไปเที่ยว
เออปึ้งนี่ไงขึ้นให้
ตรงนี้เลยครับ
โอเค
ปึ้งเออ
เดี๋ยวพี่ไปขึ้นนะ
ไปหานะ เดี๋ยวพี่ไปหา
เออ
เดี๋ยวพี่ขึ้นนะ
เดี๋ยวพี่ไปหา เอาฝากมาวินหน่อย
ครับก็ฝากตัวละครมาวินด้วยนะครับ ก็เอาใจช่วยผมด้วยว่ามีปัญหากับครอบครัวยังไงอะไรยังไงก็ ฝากติดตามมาวินด้วยนะครับ
เออ อ่ะ